Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะผมทุกคนก็คือตอนนี้คือเกมเนี่ยมันแจกไอ้กล่องนี้เว้ยแจกกาชาเยอะเลยแจกทั้งหมด25ตัวอะใครสมัครใหม่มึงได้แน่ๆ25ตัวนะทุกคนก็คือตัวที่มันมาใหม่เนี่ยมันมี3ตัวนี้ใช่ไหมทุกคนเนี่ยแล้วตะเกียร์เลี้ยวหนักนี่คือธรรมดานะครับทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวใหม่ให้ดูเลยนะแบบว่าจะมาเปิดหาให้ดูดีกว่าเดี๋ยวรีวิวไว้คลิปหน้านะทุกคน โอเคครับผมก็คือผมมีความมั่นใจในระดับหนึ่งอะว่ามันเก่งมากตัวใหม่คือแบบเก่งจัดๆเลยอะ โอเคครับผมเปิดกล่องแป๊บหนึ่งนะอุ้ยเฮ้ย5ตัว อุ้ยอันนี้คือแบบเราได้30ตัวเลยนะแค่เข้าเกมเราได้30ตัว โอเคครับผมตัวใหม่ที่มันมาเนี่ยก็คือตัวนี้นะผมทุกคนก็คือเจสสิก้าดอกไม้ไว้อะไรเจสสิก้านี่คือมันเป็นไอแมวดำตัวกะโหลกกะโหลกนะทุกคนแต่ว่าคือมันเอามาเป็นท่าแสงนะผมมองว่ามันน่าจะเก่งมากนะทุกคนดู skill ดิยกเลิก ภาวะอมตะศัตรู5วิ สร้างความเสียหาย 3,600% ลงในพื้นที่ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 60% โคตรโกงโกงจัดอะคือลดอัตราคือเอาง่ายๆลดอัตราหลบ skill ของศัตรู 60% แล้วก็ตีทะลุอมตะ 3,600% ด้วยทุกคนก็คือ36เท่านะทุกคนแม่งคือโกงแล้วเป็นสายไหวพริบนะแต่ผมไม่รู้ระยะยืนเท่าไหร่นะ โอ้โหตีไกลด้วย ก็คือแม่งคล้ายๆโยมิเลยนะคือระยะยืนพอๆกับโยมิเลยนะแต่ผมว่าแป๊บนึงอ่านความสามารถก่อนสร้าง barrier ในพื้นที่โอ้โห โกงอ่ะก็คือ buff อมตะด้วยอ่ะฟื้นฟูพลังชีวิตอีกอ่ะ แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบก็คือของพรรคพวกนะตอนเรื่องของพรรคพวกก็คือล้างพิษนะทุกคนโอเคครับผมแล้วก็ขัดขวางตัดเกิดก็คือแม่งโกงเก่งมากตัวนี้คือเก่งมากแค่อ่านก็รู้แล้วว่าเก่งมากอ่ะเก่งจัดๆเลยอ่ะผมขอให้เปิดได้ตัวนี้แล้วกันนะผมทุกคนแล้วก็แซรี่ปืน shotgun นะเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูนะผมว่าปืน shotgun นะผมเดี๋ยวผมอ่านความสามารถก่อน ยกเลิกอมตะศัตรูนะผมแล้วก็สร้างความเสียหาย28เท่าโอ้โหแล้วก็ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 50% อุ้ยทำไมรอบนี้มันเก่งจังอ่ะ โอเคครับผมแล้วก็โอ้โห เฮ้ยอย่ากระไทกะเลยยกเลิกคือ skill มันอะเป็น skill damage 2 skill แล้วก็ยกเลิกความเสียหายแบบ ยกเลิกอมตะศัตรู2 skill เลยว่ะโกงมากเลยอะแล้วนี่อะไรเนี่ย ความสามารถเพิ่มแร่อีกคือตัวนี้ติด meta แน่นอนนะทุกคนตัวนี้ติด meta แน่ๆนะทุกคนคือแบบโกงมาก skill 2อันเลยแล้วก็ยกเลิก buff อันหนึ่งยกเลิก buff อีกอันหนึ่งยกเลิก อัตราการหลบ skill นะอัตราการหลบทักษะนะทุกคนและส่วนตัวนี้นะแม่มดฟักทองนะทุกคนในธีมฮาโลวีนก็คือส่วนมากจะเก่ง เพิ่มพลังชีวิต 300% เพิ่มอัตราหลบหลีก 40% โอ้โหผมมองว่าดีมากเลยนะก็คือแบบ แจ๋วเลยแล้วก็ยกเลิก ผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกนะทุกคน ก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแบบเป็นตัว buff นะเอาไว้แก้ทางพิษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะอุ้ย ต้านทักษะก็คือตัวนี้เอาไว้ช่วยสำหรับทีมไหนที่แบบว่าโดน skill บ่อยนะก็คือตัวนี้มีตัวนี้ไป buff ปุ๊บมึงเล่นง่ายเลยหลบ skill ผิวมากโอเคครับผมทุกคนเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะ จัดไปนะผมทุกคนเราต้องแบบอ่านก่อนเปิดนะอุ้ย ดัมปี้ว่ะทุกคน ผมว่าดัมปี้มันแบบมันเอ้ยฮิเมะมันปรับใหม่เว้ยทุกคนลืมบอกนะ patch นี้นะเหมือนมันจะมีปรับอะไรสักอย่างนะทุกคนแบบ ให้ปรับให้ใช้อะไรได้สักอย่างเนี่ยผมยังไม่ได้แบบอัปเดตนะทุกคน โอ้โหแม่งเกินไปเกินไป ผมไม่รู้นะว่ากาชาวงการกาชาเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปหรือยังนะทุกคน เฮ้ยทีเล็กมา2ตัว3ตัวแล้วว่ะ2ตัวนะทุกคน เฮ้ยฟองสบู่ แป๊บทุกคนผมอยากได้ shotgun แซลี่อะทุกคนเนี่ย shotgun แซลี่อะมันผมว่ามันน่ารักนะน่ารักนะ อุ้ยบาวดำน้ำ เฮ้ยหัวขโมยว่ะ เฮ้ย ชุดน้ำแข็งอีกแล้วทุกคนหน้ามืดว่ะ อุ้ยแชมเปญอันนี้เอาไว้ฟาร์มนะทุกคนคือผมว่าทุกคนควรมีแชมเปญร่าง ultra ไว้ฟาร์มนะทุกรหัสนะ อู้เจมส์รู้สึก แต่เป็นร่าง ultra นะทุกคนโอ้ศิลปะป้องกันตัวว่ะทุกคน เฮ้ยเจมส์รู้สึกติดปีก <laughs> โอ้ทุกคนไอ้เจมส์นะเจมส์นะแม่กวักว่ะ โอ้โหแกะเจ้าสำราญว่ะทุกคน หุยน้องๆทางบ้านเนี่ยไม่แนะนำให้เปิดนะใจเย็นๆก่อนนะรอ buff รอ buff เชื่อผม โอ้ยตัวตลกนะพอได้นะ อุ้ยโยมิ โอ้โหมูลผู้สวมผ้าปิดปาก หุยแซลลี่เด็ก หน้ามืดว่ะทุกคนแบบ เดี๋ยวเราขอลองดูก่อนนะว่าเดือนนี้มีแพ็คอะไรมาใหม่นะ ก็ไม่มีแพ็คอะไรมาใหม่นะทุกคนก็มีแพ็ค249นะมาใหม่เดี๋ยวผมว่าจะเติมด่วน โอล็อกเก็ตชานว่ะ ขอดีๆหน่อยดิโอ้ยเอ็ดเวิร์ดบินนะพอได้นะพอได้ หูเจมส์รู้สึกตัวที่3คือผมได้เจมส์รู้สึกทุกร่างเลยเว้ยวันเนี้ย ร่าง ultra ร่าง8ดาวแล้วก็ร่างนี้โอ้ทุกคน โอ้วงการทำกูเกินไปบางทีอะ ไอ้เหี้ย ลูกเสือเมอรี่ ทุกคน ลูกเสือเมอรี่ เกินไป บางทีมันเกินไปลูกเสือเกินไป มาทุกคลิป โหกรซุดเท่ากับพิโก้ริมหาดกับลูกเสือเมอรี่นะครับทุกคนจำชื่อช่องผมเอาไว้นะผมทุกคนโหโยมิตัวที่2หูเจมนักเวทว่ะวันนี้เป็นอะไรกับเจมวะ แม่งเจสสิก้าอะไรเงี้ยไม่มาเลยว่ะทุกคนขอเจสสิก้าหน่อย เฮ้ยอยากเล่นเจสสิก้า ตีไกลบาบามาตะยากโยมิตีแรงด้วย หุยขอเจสสิก้าขอเจสสิก้าโอ้ทุกคน แม่งหน้ามืดว่ะ โอ้แป๊บนึงสงสัยว่าเราต้องเอาไปที่ตัวไม้กวาดแล้วแม่งเอาเลิกเอาใช้หน่อยว่ะ โอ้โหเกินวงการเกินไปบางทีก็เกินไปเอ้ยเอเวอร์เลสแคปนะ มูมูลหมูป่าว่ะเฮ้ยเหลือ30การ์ดเหรอ โอ้โหเข็มจัด เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้เจมรู้สึกโอ้เจมรู้สึกตัวที่เท่าไหร่วะวงการผมว่าวงการแม่งทำกับผมเกินไปบางทีอะมึงเล่นกูเกินไปเล่น เฮ้ย แม่มดน้อยอ๋อแม่มดน้อยทำไมมีร่างนี้วะ ผมมองว่าแม่มดน้อยน่าจะเป็นตัวที่กากที่สุดในนี้นะทุกคนเดี๋ยวดูแซลลี่ก่อนเดี๋ยวเอ้ยแซลลี่มันมีร่างนี้ด้วยนะทุกคนมีร่างแปะนี่ธรรมดาด้วยนะแต่ตอนนี้อันนี้มีร่าง7ดาวด้วยก็ทุกคนก็สามารถเปิดหาได้ในตู้นี้ป่ะตู้เล็กๆอะตู้7ดาวเนี่ย โอเคครับผมทุกคนจะเปิดอ๋อโอเคคะแนนมิตรภาพไม่มี ขอเหอะเจสสิก้าอุ้ย เจสสิก้ามาทีดิ โอ้โห โยมิ เทพประยุทธ์นะผมทุกคนมาบ่อยเกินไป แม่งไม่ลาออกสักทีนรก โอเคครับผมต่อกันที่ไอเดียของทางบ้านนะไอเดียของน้องโอ๊ตนะก็คือเขาจะให้ผมเปิดนะผมทุกคนก็ตัวที่เราคาดหวังก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมกับตัวนี้ นะครับผมส่วนตัวนี้ผมมองว่ามันก็เก่งนะแต่ผมมองว่า2ตัวนี้ผมว่าความสามารถมันแข็งแกร่งมากกว่านะผมตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันแบบเก่งเท่าไทกะหรือเปล่านะแต่ผมมองว่าระยะโจมตีของมันอะไรเงี้ยผมว่ามันอาจจะสู้ไทกะไม่ได้นะ แต่ skill มันสอง skill อะแต่ผมมองว่าไทกะยังไงก็น่าจะยังเก่งกว่าอยู่นะนิดนึงโอเคครับผมส่วนตัวนี้นะก็ตามนั้นนะผมเก่งชิบหาย1 2 3 4 5 6 7ไอดีน้องโอ๊ตทางบ้านจัดไป โอ้โห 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 เกลือเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมทุกคนก็หน้ามืดไปนะผมทุกคนส่วนใครที่แบบทางบ้านเนี่ยแล้วมีไอดีจะให้ผมเปิดอ่ะทุกคน คลิกเข้ามาในใต้คลิปเนี้ยทุกคนมันก็จะมีแบบ ลิงก์เพจผมนะผมบอกเลยนะผมว่าผมเปิดให้นะถ้าผมว่างนะแล้วผมจะเอาคลิปลงให้ด้วยนะทุกคนขอ 1,200 รูบี้ขึ้นนะทุกคนครับผมพร้อมที่จะเปิดให้ทุกคนบอกชื่อเล่นผมมาด้วยผมจะเรียกในคลิปถูกนะผมอย่างไอดีของน้องโอ๊ตอย่างเงี้ยเข็มจัดโอ้โห หน้ามืดไซมอนแดนสวยวีนัสอลิขาล็อกกระบองเพชรกล่องข้าว <laughs> ชอบว่ะขาประจำทุกตัว โอเคครับผมทุกคน ส่วนรอบสุดท้ายนะของ ID นี้นะผมทุกคน วายลูกเสือเมอรี่ ลูกเสือเมอรี่พี่ขอโทษนะครับนางเอิร์ธ สะใจว่าทำไมกูสะใจกับไอดีทางบ้านที่เกลือวะนะครับทุกคนผมสะใจเฉยเลยว่ะ เรียบร้อยนะครับก็เกลือ ไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมทุกคนเหลือ100 รูบี้ว่ะเดี๋ยวเปิดกบให้น้องเขาทิ้งแล้วกัน น้องชายต้องให้อภัยพี่กรณ์นะครับแบบมันเกลือจริงๆ โอ้โห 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 พอได้นะพอได้อยู่ไม่แย่นะทุกคนก็ไอเดียของน้องโอ๊ตนะผมก็ได้ยอดสรุปนะได้ก็เกลือจัดเลยนะผมทุกคนใครที่คิดว่าแบบดวงแน่ดวงแบบแน่นอนอ่ะส่งมาให้ผมเปิดผมจัดให้ทุกคนนะผมทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะที่แบบเป็นส่วนหนึ่งของคลิปนะผม ก็ใครที่ให้เปิดนะผมก็ขอบคุณมากนะผมส่วนใครที่ไม่มีรูบี้ให้เปิดก็ไม่เป็นไรนะผมแค่การดูผมก็การดูคลิปผมก็เป็นการให้กำลังใจผมไปในตัวแล้วนะผมขอบคุณครับ